พบกันอีกครั้งกับช่องร้อยเรื่องราว Podcast ค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวต้องบอกว่าสุดสะพรึงเลยของเอ็ดกีนค่ะ ชายผู้กลายเป็นตำนานสยองขวัญอเมริกัน
ครับ เรื่องของเขานี่คือทั้งน่ากลัวแล้วก็ น่าศึกษาไปพร้อมๆกันเลย
ความโหดเหี้ยมของเขานี้สั่นสะเทือนสังคมอเมริกาในยุค 50 มาก ๆ แล้วก็ยังถูกพูดถึงมาจนทุกวันนี้เลยนะคะ
ใช่ครับ แหล่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มีหลากหลายเลยครับ ตั้งแต่พวกงานวิทยานิพนธ์ที่เขาไปวิเคราะห์ว่าเรื่องของเอ็ดกีนถูกเอาไปเล่าต่อยังไงบ้าง
อ๋อค่ะ
แล้วก็มีบทความจากหลาย ๆ ที่ทั้งไทยทั้งอังกฤษอย่าง Law Birdie หรือ How Stuff Works แล้วก็มีพวกบทคัดย่อจากหนังสือเกี่ยวกับอาชญวิทยา จิตวิทยา
แล้วก็ผลกระทบทางวัฒนธรรมที่แบบเรื่องของเขาทิ้งเอาไว้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ผลกระทบทางวัฒนธรรมนี้ชัดเจนมาก
เอาละค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยชีวิตชายคนนี้กัน ภารกิจของเราวันนี้ก็คือการสำรวจว่าอะไรคือปัจจัยที่หล่อหลอมให้เอ็ดกีนกลายเป็นแบบนั้น
ครับผม
อาชญากรรมที่เขาทำมันโหดร้ายขนาดไหน แล้วทำไมเรื่องของเขายังคงหลอกหลอนอยู่ในวัฒนธรรมป๊อปของเราได้ขนาดนี้ เรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นก่อนเลย ชีวิตวัยเด็กของเขาเป็นยังไงคะ
เอ็ดเวิร์ด ทีโอดอร์กีนนะครับ เกิดปี 1906 ที่เมืองเล็กๆ ชื่อเพลนฟิลด์ในรัฐวิสคอนซิน
ค่ะวิสคอนซิน
ใช่ครับ ชีวิตในฟาร์มของครอบครัวนี้ค่อนข้าง ห่างไกลผู้คนโดดเดี่ยวพอสมควร
แล้วครอบครัวเขาล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
คือ ครอบครัวกีนเนี่ยมีพ่อชื่อจอชนะครับ ซึ่งติดเหล้าหนักมาก แล้วก็ไม่ค่อยมีบทบาทในบ้านเท่าไหร่
อ๋อค่ะ
คนที่มีอิทธิพลจริง ๆ เลยคือแม่ คุณออกัสตา
ออกัสตา
ใช่ครับ เธอเป็นคนเคร่งศาสนามากๆมากๆ แต่ก็มีด้านที่ ชอบควบคุมบงการชีวิตลูกๆ แล้วก็บางทีก็ใช้คำพูดทำร้ายจิตใจอยู่เรื่อย
โห ฟังดูแรงเหมือนกันนะคะ
ๆ ครับ เอ็ดมีพี่ชายหนึ่งคนชื่อเฮนรี ทีนี้ประเด็นสำคัญคือออกัสตาเนี่ยแหละครับ ที่ปลูกฝังความคิดแปลกๆ ให้เอ็ดมาตั้งแต่เด็กๆเลย
ความคิดแบบไหนคะ
คือชอบพูดเรื่องความตาย มองว่าผู้ชายเป็นเพศที่อ่อนแอ ส่วนผู้หญิงทั่วๆไปก็แบบสำส่อนไม่ดี อะไรแบบนั้น
อือหือ
เธอวางตัวเองเป็นศูนย์กลางเลยครับ เป็นเหมือนโลกทั้งใบของเอ็ดทำให้เอ็ดเนี่ยผูกพันแล้วก็ยึดติดกับแม่มาก
ฟังดูเหมือนว่าการเติบโตมาในสภาพแวดล้อมแบบนี้ มันสร้างกำแพงให้เอ็ดตั้งแต่เด็กเลยนะคะ เขาถึงกลายเป็นคนขี้อายมาก
ๆ ใช่ครับ ขี้อายเข้าสังคมไม่ได้เลย
มีข้อมูลจาก 18 เรื่องเล่าที่อ้างคำบอกเล่าของเพื่อนร่วมชั้นเรียน บอกว่าเขามีพฤติกรรมแปลกๆด้วย
ใช่ใช่ มีคนสังเกตเห็น
เช่น ชอบหัวเราะคนเดียวบ้าง หรือไม่ก็เงียบขรึมไปเลย ซึ่งก็น่าจะมาจากทั้งอิทธิพลของแม่ แล้วก็การที่บ้านอยู่ห่างไกลไม่ค่อยได้เจอใครด้วยนะคะ
ถูกต้องครับ จุดนี้น่าสนใจมาก คือนักวิชาการบางคนก็ชี้ว่า รูปแบบการเลี้ยงดูที่กดดันแล้วก็โดดเดี่ยวแบบนี้แหละครับ อาจจะเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดพฤติกรรมต่อต้านสังคมในอนาคตได้
อืม เป็นไปได้ค่ะ
แทบไม่มีโอกาสพัฒนาทักษะการเข้าสังคม หรือว่าสร้างความเป็นตัวของตัวเองเลย
ต่างจากพี่ชายเฮนรี่
ใช่ครับ ต่างจากเฮนรี่ พี่ชายที่พอโตขึ้นก็เริ่มเห็นต่างจากแม่ แล้วก็พยายามจะชวนเอ็ดออกมาจากโลกของแม่บ้างเหมือนกัน
แต่ชีวิตของเอ็ดก็ดูจะวนเวียนอยู่กับครอบครัวในฟาร์มนะคะจนกระทั่งเริ่มมีการสูญเสียเกิดขึ้น
ครับ เริ่มจากพ่อเขาก่อน คุณจอร์จ เสียชีวิตด้วยโรคหัวใจล้มเหลวปี 1940
ตอนนั้นเอ็ดกับเฮนรี่แล้วก็แม่ก็ต้องดูแลฟาร์มกันเองสินะคะ
ใช่ครับ แล้วก็มีข้อมูลจากหลายแหล่งเลยบอกตรงกันว่า เฮนรี่เริ่มเป็นห่วงน้องชายมาก ๆ ที่ติดแม่หนักเกินไป พยายามจะดึงเอ็ดออกมา แต่ดูเหมือนจะไม่ค่อยสำเร็จเท่าไหร่
แล้วก็เกิดเรื่องน่าเศร้าขึ้นอีก
ใช่ครับ ปี 1944 เกิดโศกนาฏกรรมขึ้นอีกครั้ง เฮนรี่เสียชีวิตในเหตุการณ์ไฟไหม้ที่ไร่ข้าวโพด
ไฟไหม้เหรอคะ
ครับ ตอนแรกก็ดูเหมือนอุบัติเหตุนะครับ แต่ว่าจากข้อมูลในวิกิพีเดียและก็ 18 เรื่องเล่าเนี่ย มีการตั้งข้อสงสัยในภายหลังเหมือนกันว่าเอ็ดอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของพี่ชาย
จริงเหรอคะ เพื่ออะไร
อาจจะนะครับ เพื่อที่เขาจะได้อยู่ดูแลแม่ตามลำพัง แต่ว่าอันนี้ก็เป็นแค่ข้อสันนิษฐานนะครับ ยังไม่มีหลักฐานยืนยันแน่ชัด
แต่การสูญเสียครั้งสำคัญที่สุดที่น่าจะส่งผลกระทบต่อจิตใจของเอ็ดอย่างรุนแรงเลย ก็น่าจะเป็นการจากไปของคุณแม่ออกัสตา
ใช่เลยครับ ปลายปี 1945 ตอนนั้นเอ็ดอายุ 39 แล้ว
39 แล้วก็เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เขาต้องอยู่ตัวคนเดียวจริง
ถูกต้องครับ แหล่งข้อมูลจาก 18 เรื่องเล่ากับ House of Works นี่บรรยายภาพได้แบบ น่าขนลุกเหมือนกันนะ ว่าเอ็ดคิดถึงแม่มาก
ๆ ถึงแม้แม่จะเลี้ยงดูเขามาแบบกดขี่มากๆนะคะ
ใช่ครับ แต่เขากลับโหยหามัน เขาถึงกับปิดตายห้องนอนกับห้องนั่งเล่นของแม่ไว้เลย
ปิดตายเลยเหรอคะ
ครับ ไม่ให้ใครเข้าไปยุ่ง เหมือนกับเก็บไว้เป็นอนุสรณ์สถานส่วนตัวของเขาเลย
โห ถ้ามองในมุมจิตวิทยา การสูญเสียแม่ที่เป็นเหมือนคนเดียวในชีวิตที่เขายึดเหนี่ยวนี่มันคงหนักหนาสาหัสมากนะคะ
หนักมากครับ มันทำให้เขารู้สึกเคว้งคว้าง โดดเดี่ยวอย่างสมบูรณ์แบบเลย ความโดดเดี่ยวสุดขั้วเนี่ยแหละครับ ประกอบกับความรู้สึกหรือความปรารถนาบางอย่างที่อาจจะถูกกดทับมานาน อาจจะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาสำคัญเลย
อืม
มีบทคัดย่อวิทยานิพนธ์ของกิลฟอยชี้ให้เห็นว่าหลังแม่เสียชีวิตเนี่ยเอ็ดเริ่มแสดงความสนใจในเรื่องความตายมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย
สนใจเรื่องความตายแบบไหนคะ
เขาเริ่มไปอ่านเรื่องเกี่ยวกับพวกนาซี เรื่องฆาตกรกินเนื้อคน อะไรพวกนี้ครับ และพฤติกรรมของเขาก็ค่อยๆ แบบดำดิ่งลงสู่ด้านมืดมากเรื่อย
เอาล่ะค่ะ จากจุดนี้เรื่องราวมันเริ่มเข้มข้นแล้วก็น่าสะพรึงกลัวขึ้นเรื่อยๆ แล้วนะคะ จุดเริ่มต้นอาชญากรรมของเอ็ดจริง ๆ แล้วไม่ใช่การฆ่า
ๆ ยังครับ ยังไม่ใช่การฆ่า
แต่การลักขโมยศพ จากข้อมูลใน 18 เรื่องเล่า เขาเริ่มออกไปขุดศพตามสุสานใกล้ๆบ้าน
ใช่ครับ โดยเฉพาะศพผู้หญิงวัยกลางคนที่รูปร่างคล้ายๆ แม่ของเขา
หู แล้วเอามาทำไมอะคะ
ก็นำชิ้นส่วนศพกลับมาที่บ้านครับ ตอนนั้นคงไม่มีใครรู้หรอกว่าเขาคิดอะไรอยู่กันแน่ แต่พฤติกรรมนี้มันเหมือนการซ้อมมือก่อนจะนำไปสู่สิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่านั้น
แล้วเขาก็เริ่มฆ่าคนจริง
ใช่ครับ การขโมยศพมันเหมือนการก้าวข้ามเส้นบางอย่างไปแล้ว ในที่สุดเขาก็เริ่มลงมือฆ่าคนจริง ๆ เหยื่อฆาตกรรมที่ตำรวจสามารถยืนยันได้แน่ชัดมี 2 รายครับ
ๆ ใครบ้างคะ
รายแรกคือแมรี่โฮแกน อายุ 55 ปี เป็นเจ้าของร้านเหล้าในหมู่บ้านใกล้ ๆ ครับ
ค่ะ
เธอหายตัวไปจากร้านในปี 1954 ทิ้งไว้แค่รอยเลือดกับปลอกกระสุนปืนขนาด.32
แล้วมีใครสงสัยเอ็ดไหมคะตอนนั้น
มีข้อมูลจากวิกิพีเดียภาษาอังกฤษบอกว่า เอ็ดเคยพูดทีเล่นจริงกับคนแถวนั้นว่าโฮแกนอยู่ที่ฟาร์มเขา แต่ตอนนั้นก็นะครับ ไม่มีใครคิดอะไรมาก
แล้วเหยื่อรายที่สองล่ะคะ รายนี้ที่ทำให้เรื่องทั้งหมดแดงขึ้นมาใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เหยื่อรายที่ 2 คือคุณเบอร์นิส วอร์เดน วัย 60 ปี เป็นเจ้าของร้านขายอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ในเมืองเพลนฟิลด์
ค่ะ
เหตุเกิดกลางวันแสกๆเลยล่ะครับ วันที่ 16 พฤศจิกายน 1957
กลางวันเลยเหรอคะ
ครับ ข้อมูลบอกว่าเอ็ดเข้าไปในร้านตอนที่ไม่มีคนอื่น เขาใช้ปืนไรเฟิล.22 ของร้านนี่แหละครับ บางแหล่งก็บอกว่าเขานำกระสุนไปเองนะ ยิงเธอ
แล้วก็
แล้วก็เอาร่างของเธอขึ้นรถบรรทุกของร้าน ขับกลับไปที่ฟาร์ม แบบใจเย็นๆเลย
โอ้ แล้วใครเป็นคนไปเจอคะ
การค้นพบมันเริ่มขึ้นเมื่อแฟรงค์วอร์เดนลูกชายของคุณเบอร์นิส ซึ่งบังเอิญเป็นนายอำเภอพอดี
เอ้าเหรอคะ
ใช่ครับ เขากลับมาที่ร้านแล้วพบว่าแม่หายไป ร้านถูกล็อก มีรอยเลือด แล้วก็เจอใบเสร็จการขายปืนไรเฟิล.22 ฉบับสุดท้าย เป็นชื่อของเอ็ดกีน
แล้วแฟรงก์ก็สงสัยเอ็ดอยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะ
ครับ เขาสงสัยพฤติกรรมแปลก ๆ ของเอ็ดมานานแล้ว ก็เลยไม่รอช้าครับนำกำลังตำรวจบุกไปที่ฟาร์มของเอ็ดทันทีเลย
และภาพที่พวกเขาได้เห็นในบ้านไร่หลังนั้นน่ะมันเกินกว่าคำว่าสยองขวัญจริง ๆ นะคะ มันช็อกคนทั้งอเมริกากลายเป็นข่าวพาดหัวไปทั่วเลย
ใช่ครับ สิ่งที่ตำรวจพบมันเหมือนหลุดมาจากฝันร้ายที่แบบเลวร้ายที่สุดจริง ๆ ในโรงงานเนี่ย พวกเขาพบร่างของคุณเบอร์นิสวอร์เดนที่ไม่มีศีรษะ
ไม่มีศีรษะ
ครับ ถูกแขวนห้อยหัวลงมาเหมือนซากสัตว์เลย ถูกผ่าท้องแล้วก็ชำแหละออก
อือหือ
ส่วนในบ้านสภาพมันยิ่งกว่านั้นอีกครับ มันเหมือนบ้านผีสิงในชีวิตจริงเลย เต็มไปด้วยชิ้นส่วนมนุษย์
ชิ้นส่วนมนุษย์ แบบไหนบ้างคะ พอจะเล่าได้ไหมคะ
คือลองนึกภาพตามนะครับกะโหลกศีรษะที่ถูกดัดแปลงเป็นถ้วยชาม โคมไฟที่ทำจากผิวหนังมนุษย์ เก้าอี้ที่บุด้วยหนังมนุษย์ หน้ากากที่ทำจากใบหน้าคนจริงๆ
โอ้ยขนลุก
ครับ แล้วก็อีกสารพัดเลย คาดว่ามาจากศพไม่ต่ำกว่า 10 ร่าง ทั้งที่ขโมยมาแล้วก็ที่เขาฆ่าเองด้วย มีการพูดถึงในวิทยานิพนธ์ของดิเวตนะครับว่า พฤติกรรมของเขาอาจจะเชื่อมโยงกับเนโครฟิเลีย หรือความใคร่ในศพ
ความใคร่ในศพ
ใช่ครับ แม้จะไม่มีหลักฐานชัดเจนว่าเขามีเพศสัมพันธ์กับศพหรือเปล่านะครับ แต่การกระทำกับชิ้นส่วนร่างกายต่างๆ เนี่ยมันชัดเจนว่ามันวิปริตมาก
แล้วตอนที่ตำรวจเจอเขาเขาเป็นยังไงคะ ตกใจไหม
ที่น่าตกใจไม่แพ้กันคือท่าทีของเอ็ดเองนี่แหละครับ จากข้อมูลใน 18 เรื่องเล่า เขาดูสงบนิ่งมาก ไม่ได้รู้สึกผิดหรือตื่นตระหนกอะไรเลย
ไม่รู้สึกผิดเลยเหรอคะ
เหมือนกับว่าสิ่งที่เขาทำลงไป มันเป็นเรื่องปกติธรรมดามากๆสำหรับเขาครับ
โห แล้วเรื่องคดีความล่ะคะ เป็นยังไงต่อ
เอ็ดถูกจับกุมในวันเดียวกันกับที่พบศพเบอร์นิสวอร์เดนนี่แหละครับ 16 พฤศจิกายน 1957 การพิจารณาคดีก็ค่อนข้างซับซ้อนเหมือนกัน
ค่ะ
สุดท้ายศาลตัดสินว่าเขามีความผิดจริงฐานฆาตกรรม แต่ว่าเนื่องจากผลการตรวจทางจิตเวชยืนยันว่าเขามีอาการป่วยทางจิตอย่างรุนแรง หรือที่เรียกว่าวิกลจริต
Insane
ครับ เขาจึงไม่ถูกจำคุกในเรือนจำทั่วไป แต่ถูกส่งตัวไปควบคุม และก็รักษาที่สถาบันสุขภาพจิตเมนโดดาจนกระทั่งเสียชีวิตที่นั่นในปี 1984 ครับ
แล้วในมุมมองทางจิตวิทยาล่ะคะ มีคำอธิบายเกี่ยวกับพฤติกรรมที่มันสุดโต่งขนาดนี้ยังไงบ้างคะทำไมคนคนหนึ่งถึงกลายเป็นแบบนี้ไปได้
มีหลายทฤษฎีที่พยายามอธิบายเรื่องนี้ครับ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องอาการป่วยทางจิต ซึ่งอันนี้ก็ตรงกับคำตัดสินของศาลนะ
ค่ะ
มีงานวิจัยอย่างของแฮร์ริสันที่เปรียบเทียบฆาตกรต่อเนื่องชายหญิง ก็พบว่าฆาตกรชายอย่างเอ็ดกีนเนี่ยมักจะมีประวัติปัญหาสุขภาพจิตมากกว่าฆาตกรหญิง แต่เราก็ต้องระวังนะครับที่จะไม่ฟันธงว่าเป็นโรคอะไรแน่ชัด นอกจากที่ศาลระบุว่าวิกลจริต
แล้วปัจจัยอื่นล่ะคะ นอกจากอาการป่วยทางจิต
ก็มีประเด็นเรื่องปัจจัยทางจิตสังคม psychosocial factors ครับ หรือถ้าพูดให้เข้าใจง่าย ๆ ก็คือ ผลกระทบจากสภาพแวดล้อมและประสบการณ์ชีวิต
อ๋อ อย่างเรื่องแม่ที่ควบคุมมากๆ ความโดดเดี่ยวอะไรพวกนั้นใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ในกรณีของเอ็ดกีนเนี่ยมันชัดเจนมาก ทั้งการถูกแม่ควบคุมความคิดและชีวิตอย่างเข้มงวด ความโดดเดี่ยวสุดขีดในฟาร์มที่ห่างไกลผู้คน การขาดปฏิสัมพันธ์ทางสังคม สิ่งเหล่านี้มันค่อยๆ หล่อหลอมบุคลิกภาพแล้วก็ความคิดที่มันบิดเบี้ยวของเขาขึ้นมา
แล้วการเสียชีวิตของแม่ก็เหมือนเป็นตัวจุดชนวน
อาจจะเป็นอย่างนั้นครับ อาจเป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้าย หรือปัจจัยกระตุ้น triggering stressor ที่ทำให้สิ่งที่มันถูกกดไว้ข้างใน มันระเบิดออกมา
แล้วเรื่องที่เขาเอาชิ้นส่วนร่างกายผู้หญิงมาทำเป็นของใช้ หรือแม้แต่หน้ากากกับชุด อันนี้มีทฤษฎีเกี่ยวกับแรงจูงใจเรื่องนี้ไหมคะ
มีการตั้งสมมติฐานหลายอย่างเหมือนกัน บางก็ว่าเขาอาจจะมีความสับสนในอัตลักษณ์ทางเพศ คืออยากจะมีร่างกายแบบผู้หญิง
สับสนในตัวเอง
หรืออาจจะเป็นรูปแบบที่มันสุดขั้วมาก ๆ ของการยึดติดกับแม่ mother fixation คืออยากจะกลายเป็นแม่หรือรวมเป็นหนึ่งกับแม่ไปเลย
โห
หรืออาจจะเป็นเรื่องของอำนาจและการควบคุมศพ ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาไม่เคยมีในชีวิตจริงก็ได้ แหล่งข้อมูลจาก How Stuff Works ยังเชื่อมโยงกับแนวคิดเรื่องด้านมืด หรือเงา ที่เชื่อว่าทุกคนมีด้านมืดที่ถูกกดไว้ภายในจิตใจ แล้วในกรณีของเอ็ดกีนเนี่ยมันก็ปะทุออกมาในรูปแบบที่น่าสยดสยองที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
แล้วถ้าเทียบกับฆาตกรต่อเนื่องคนอื่นๆล่ะคะ เขาจัดอยู่ในประเภทไหน
โดยทั่วไปนะครับ เอ็ดกีนมักจะถูกจัดอยู่ในกลุ่มฆาตกรประเภท ไร้ระเบียบ disorganized killer ครับ
ไร้ระเบียบ ต่างจากแบบมีระเบียบยังไงคะ
คือลักษณะเด่นๆ ของฆาตกรประเภทนี้คือ มักจะเก็บตัว มีปัญหาในการเข้าสังคม อาศัยอยู่ไม่ไกลจากที่เกิดเหตุมากนัก อาจจะมีระดับสติปัญญาไม่สูงเท่าประเภทที่วางแผนเก่งๆ
ค่ะ
ที่เกิดเหตุก็มักจะดูเละเทะวุ่นวาย ไม่ได้มีการวางแผนทำลายหลักฐาน หรือซ่อนศพอย่างเป็นระบบในตอนแรก ถึงแม้ว่าสุดท้ายบ้านของเอ็ดจะกลายเป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์สยองที่เป็นไปด้วยหลักฐานก็เถอะครับ
น่าทึ่งนะคะว่าเรื่องราวของคนคนเดียว มันทั้งซับซ้อนแล้วก็น่ากลัวได้ขนาดนี้ แต่เรื่องของเอ็ดกีนมันไม่ได้จบแค่ในหน้าประวัติศาสตร์อาชญากรรมนะคะ
ไม่จบแค่นั้นครับ
มันกลายเป็นตำนานที่แบบหยั่งรากลึกในวัฒนธรรมสมัยนิยม โดยเฉพาะในโลกของหนังสยองขวัญเลย เขากลายเป็นไอคอนของความน่ากลัวได้รับฉายาว่านักฆ่าแห่งเพลนฟิลด์
Butcher of Plainfield
ใช่ค่ะ แหล่งข้อมูลหลายชิ้นก็ชี้ตรงกันว่า เรื่องของเอ็ดกีนมันเปลี่ยนโฉมหน้าความกลัวไปเลย จากเดิมที่เป็นเรื่องผีสางเทพนิยายอะไรแบบนั้น มาสู่ความสยองที่มันเกิดขึ้นได้จริงจากคนข้างบ้านเรานี่เอง
ใช่ครับ ประเด็นสำคัญคือทำไมเรื่องของเขาถึงส่งอิทธิพลได้มากมายขนาดนั้นคำตอบส่วนหนึ่งก็คือ การที่ชีวิตและก็อาชญากรรมของเขาเนี่ยได้กลายเป็นแรงบันดาลใจโดยตรงเลยนะครับ ให้กับตัวละครสยองขวัญที่โด่งดังที่สุดตลอดกาลหลายตัวเลยทีเดียว
ตัวไหนบ้างคะที่แบบชัดๆเลย
ตัวแรกที่ทุกคนน่าจะนึกถึงเลยก็คือ Norman Bates จากนิยายเรื่อง Psycho ของ Robert Bloch
อ๋อ Psycho หนังของฮิชคอกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ที่ดังล่ำมากก็คือหนังของผู้กำกับอัลเฟรดฮิชคอกนั่นแหละ ตัวละครเนี้ยมีปมผูกพันกับแม่อย่างรุนแรง เก็บศพแม่ไว้ในบ้าน มีบุคลิกภาพซ้อนทับ บางครั้งก็แต่งตัวเป็นแม่ ซึ่งมันสะท้อนเรื่องราวของเอ็ดกีนแบบตรงไปตรงมาเลยครับ
โอ้โห ชัดเจนมากจริง ๆ ค่ะ แล้วมีตัวอื่นอีกไหมคะ
มีครับ อีกตัวที่ดังไม่แพ้กันเลยคือ Leatherface จากหนังเรื่อง The Texas Chainsaw Massacre
สิงหาสับ
ใช่ครับ หรือที่คนไทยรู้จักในชื่อสิงหาสับ แรงบันดาลใจหลักๆ ก็มาจากเรื่องที่เอ็ดกีน ชอบสวมหน้ากากที่ทำจากหนังมนุษย์จริง
หน้ากากหนังมนุษย์
ๆ ครับ รวมถึงสภาพบ้านอันน่าเสียวสยองของเขาด้วย และก็อีกตัวที่ขาดไม่ได้เลยคือ Buffalo Bill จากเรื่อง The Silence of the Lambs หรืออำมหิตไม่เงียบ
Buffalo Bill
ครับ ตัวละครนี้มีพฤติกรรมถลกหนังเหยื่อผู้หญิง เพื่อเอามาทำเป็นชุด เพราะอยากจะกลายเป็นผู้หญิง ซึ่งก็คล้ายกับพฤติกรรมและความสับสนที่อาจจะมีในตัวเอ็ดกีนเหมือนกัน
ไม่น่าเชื่อจริง ๆ ค่ะว่า เรื่องราวของคนคนเดียวจะจุดประกายให้เกิดตัวละครสยองขวัญระดับตำนานได้มากมายขนาดนี้ แล้วดูเหมือนว่าความสนใจในตัวเอ็ดกีนก็ยังไม่เคยจางหายไปเลยนะคะ
ไม่เคยจางเลยครับ
มีการนำเรื่องของเขามาสร้างซ้ำเล่าใหม่ในรูปแบบต่างๆ ตลอดหลายสิบปี ทั้งหนังสือการ์ตูน หรือแม้แต่ซีรีส์ทีวีล่าสุดอย่าง Monster The Ed Gein Story ก็มี
ใช่ครับ แล้วจุดที่น่าสังเกตคือ บทคัดย่อวิทยานิพนธ์ของกิลฟอยได้วิเคราะห์ไว้น่าสนใจมากว่า เรื่องเล่าสยองขวัญที่อิงจากคดีเอ็ดกีนเหล่านี้ มันทำหน้าที่อะไรในสังคม
มันทำหน้าที่อะไรเหรอคะ
คำตอบก็คือ มันอาจจะเป็นพื้นที่ให้เราได้สำรวจความกลัว ความวิตกกังวลลึกๆ ที่ซ่อนอยู่ เช่น กลัวความรุนแรงที่อาจปะทุขึ้นจากคนธรรมดาธรรมดา กลัวความไม่แน่นอนของตัวตน หรือแม้แต่ความหวาดระแวงว่าสถาบันครอบครัวที่ควรจะอบอุ่น อาจกลายเป็นบ่อเกิดของความเลวร้ายเสียเองก็ได้
อืม
Harold Schechter นักเขียนที่ศึกษาเรื่องเอ็ดกีน ก็เคยให้สัมภาษณ์ใน How Stuff Works ประมาณว่า เรื่องราวเหล่านี้มันตอบสนองความต้องการลึกๆของมนุษย์ ที่อยากจะเผชิญหน้าแล้วก็ทำความเข้าใจด้านมืดของตัวเองด้วยครับ
ฟังดูซับซ้อนแต่ก็น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะ สรุปแล้วจากการเจาะลึกเรื่องราวของเอ็ดกีนในวันนี้ เราได้เห็นภาพชีวิตที่เริ่มต้นจากความโดดเดี่ยว การถูกกดทับทางอารมณ์และจิตใจจากแม่
ครับผม
นำไปสู่อาชญากรรมสุดสยองที่เกิดจากสภาพจิตใจอันบิดเบี้ยว เราได้สำรวจมุมมองทางจิตวิทยาที่พยายามอธิบายแรงจูงใจต่างๆ
ใช่ครับ และมันก็ทิ้งท้ายด้วยคำถามใหญ่ที่เราอาจจะไม่มีวันได้คำตอบที่ชัดเจนเลยก็ได้นะ
คำถามอะไรคะ
นั่นคือ เมื่อเรามองย้อนกลับไปที่ปัจจัยทั้งหมด ทั้งความเป็นไปได้ของอาการป่วยทางจิตขั้นรุนแรง ความโดดเดี่ยวที่กัดกินจิตใจ แล้วก็การเลี้ยงดูที่ผิดปกติแบบนั้น สังคมเราจะสามารถเข้าใจ หรือว่าคาดการณ์การแสดงออกของความวิปริตที่มันเฉพาะตัว แล้วก็สุดขั้วแบบนี้ได้จริง ๆ หรือ
อืม เป็นคำถามที่ตอบยากจริง ๆ ค่ะ
และการที่เราอาจจะไม่สามารถเข้าใจมันได้อย่างถ่องแท้เนี่ย มันบอกอะไรเกี่ยวกับข้อจำกัดในการหยั่งรู้ความซับซ้อนของจิตใจมนุษย์ได้บ้าง
เป็นคำถามที่ชวนให้ขบคิดต่อจริง ๆ ค่ะ และนั่นคือทั้งหมดสำหรับการสำรวจเรื่องราวเจาะลึกของเอ็ดกีนในวันนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่องร้อยเรื่องราว Podcast นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ